เทพเจ้าซุดกำลังจะประจันหน้ากับราชาแห่งนรกชู เทพเจ้าซุดต้องการต่อสู้กับราชาแห่งนรกชู
อาจารย์ชู เกิดอะไรขึ้น เทพเจ้าซุดส่งสารทารบ ดูสิ
ซุดเหรอ อันดับหนึ่งในบัญชีดำงั้นเหรอ
ให้ผมพาคุณกลับประเทศก่อนไหม
นายกลัวอะไร เขาควรกลัวฉันมากกว่า
ชูยี่ ความตายของนายมาถึงแล้ว เทพเจ้าซุดขอให้นายไปสู้กับเขาบนเทือกเขาแอลใน3 วัน อย่าคิดที่จะหนี จะไปหรือไม่ไปไม่สำคัญ ถ้านายไม่ไปก็จะกลายเป็นตัวตลก ถ้าไปนายจะต้องตายแน่นอน
นายไม่สนว่าฉันจะตายหรือไม่ แต่ไม่ว่านายจะตายหรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน
นายกำลังจะทำอะไร ในการทำสงครามระหว่างสองประเทศจะไม่ฆ่าทูต
อย่ามาพูดไร้สาระกับฉัน นายคิดว่าฉันไม่รู้หรอว่าคนที่จับเพื่อนของฉันไปคือนายกับเฉินเซียวเฉิง ฉันจะฆ่านายก่อน จากนั้นก็ฆ่าเฉินเซียวเฉิง อย่ากลัวไป นายและฉันไม่ได้เป็นศัตรูกัน ฉันไม่เคยฆ่าคนบริสุทธิ์ตามอำเภอใจ กลับไปบอกซุด อีก3 วันฉันจะไปตามนัดแน่นอน ไปไปไป
อาจารย์ชู ผมรู้ว่าคุณเป็นผู้เยี่ยมยุทธและกล้าหาญ แต่ยังต้องระวังซุดไว้ ว่ากันว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตก่อกำเนิดแล้วครึ่งก้าว
ขอบเขตก่อกำเนิดเหรอ น่าสนใจ ดูเหมือนการเดินทางครั้งนี้จะไม่น่าเบื่อ 3 วันต่อมา เทือกเขาแอล
ฉันไม่คาดว่าตัวตนอย่างราชานรกชูจะปรากฏในประเทศจีน แต่ฉันไม่ได้มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเขา อย่างไรก็ตาม สูตรนั้นแข็งแกร่งเกินไป
ใช่แล้ว ราชานรกชูไม่มีอะไรเลย ซุดคืออันดับหนึ่งที่แท้จริง พูดตามตรง ซุดดูเหมือนมดสำหรับฉัน
นายเป็นใคร นักท่องเที่ยวผ่านตรงนี้ไม่ได้
ถ้านายเจอซุดแล้วนายกล้าพูดแบบนี้ไหม ฉันไม่เคยเจอซุด แต่ฉันเคยเจอราชานรกชู
อย่ามาโกหก ตัวตนที่แท้จริงของราชานรกชูนั้นเป็นความลับ นายบอกว่ารู้จักเขาได้ยังไง
งั้นบอกมาซิว่าเขาเป็นคนยังไง ราชานรกชูหล่อเหลามาก มีความสามารถสูง อายุยังน้อยแต่ประสบความสำเร็จมาก และเป็นคนเรียบง่ายมาก ถ้าเขาไม่ใช่คนขี้อาย อันดับหนึ่งบนบัญชีดำคงจะเป็นเขาไปแล้ว แค่พูดเรื่องไร้สาระ หยุดสร้างปัญหาได้แล้ว เทพเจ้าหลักได้ปรากฏตัวแล้ว
นั่นคือเทพเจ้าซูส
นายเคยเห็นไหม เปิดตาดูสิ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปดูใกล้ๆ ฉันบอกว่านักท่องเที่ยวผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ นายกำลังจะไปไหน
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
นายกำลังทำอะไร ลงมา ซุด ฉันคือราชานรกชูที่นายส่งสารท้าสู้ ฉันหวังว่านายจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ